ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการ นำส่งฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งการกรอกข้อมูลของเราถ้าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วก็ ออกจากโปรแกรมนะครับ ออกจากโปรแกรม นะครับ เมื่อออกจากโปรแกรมเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ข้อมูลของเราในการกรอกข้อมูลก็จะถูกเก็บไว้ที่โฟลเดอร์สีเหลืองนะครับ ซึ่ง ที่รหัสของอาจารย์ตรงนี้นะครับ ถ้าหากเราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นไฟล์ที่เราเก็บฐานข้อมูลไว้นะครับ ก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับ ซึ่งได้ถูกเก็บฐานข้อมูลไว้แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเมื่อ เรากรอกเสร็จสิ้นแล้ว อาจารย์สามารถที่จะนำไฟล์นี้นะครับนำส่งครับ ซึ่งการนำส่งก็ต้องนำส่งที่ห้องทะเบียนนะครับ โดยการ Copy ไฟล์นี้นะครับ ใส่ Handy Drive หรือว่า write ใส่แผ่นนะครับ เพื่อที่จะนำส่งห้องทะเบียนเป็นรายบุคคลนะครับ ตรงนี้เมื่อกรอกเสร็จสิ้นแล้วจะไม่มีการออนไลน์ในตัวนั้นนะครับ เพื่อป้องกันการแก้ไขข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่ออาจารย์กรอกเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ให้นำส่งฐานข้อมูลนี้ที่ห้องทะเบียนนะครับ